ใครที่อยากได้พระของหลวงปู่ทิมไว้บูชาแต่งบยังไม่ถึงแนะนำองค์นี้เลยค่ะ พระปิดตาเนื้อผงคลุกรัก หลังยันน้ำเต้าออกวัดบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี พระชุดนี้ตามประวัติบอกว่าหลวงปู่ทิม อิสริโก แห่งวัดละหารไร่ ท่านได้มอบมวลสารต่างๆให้กับลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิด เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้าง เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2515 ถึง 2516 โดยมวลสารดังกล่าวเป็นผงพุทธคุณต่างๆ รวมถึงจีวร เส้นเกศาของหลวงปู่ทิม และผงพลายกุมารอันลือลั่นด้วยค่ะ ส่วนพระเครื่องพิมพ์ต่างๆนั้น การออกแบบพิมพ์ถูกแกะอย่างมีเอกลักษณ์ บางพิมพ์ล้อมาจากพิมพ์พระเครื่องของพระเกจิดังๆ เช่น พระปิดตาซุ้มตัน พิมพ์จะคล้ายของหลวงปู่เฮียงวัดป่า แต่ไม่เหมือนกันสักทีเดียว ต้องสังเกตให้ดี ด้านหลังขององค์พระพิมพ์อื่นๆ ก็จะมีความแตกต่างกัน เช่น บางองค์จะมียันจม บางองค์มีปั๊มตายางยันห้า และเขียนว่าปลุกเสกโดยหลวงปู่ทิมก็มี บางองค์มีเส้นเกศาโผล่ออกมา บางองค์มีคราบกาวด้านหลัง บางองค์มีคราบกรุ ส่วนเนื้อหาก็หลากหลาย มีทั้งเนื้อผงขาว เนื้อผงผสมใบลาน เนื้อผงคลุกลัก แต่ทั้งนี้พระชุดนี้ทุกพิมพ์ทรงที่พิเศษสุดคือ พระทุกองค์จะมีมวลสารหลักที่หลวงปู่ทิมมอบให้มาผสมอยู่ด้วย พระชุดนี้ถูกนำไปเข้าพิธีต่างๆในแถบภาคตะวันออกอีกมากกว่า 9 พิธี ซึ่งแต่ละพิธีมีเกจิเก่งๆดังๆในยุคนั้นร่วมปลุกเสกมากมาย รายชื่อพระเกจิอาจารย์ที่ร่วมปลุกเสกพระชุดวัดบ่อวิน ต่างวาระและต่างเวลาการปลุกเสก อาทิเช่น หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี หลวงปู่สามวัดป่าไตรวิเวก หลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพล พระอาจารย์วันวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม หลวงปู่ดูลวัดบูรพาราม หลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปัง เป็นต้น และในวาระสุดท้ายได้นำไปถวายให้หลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่จังหวัดระยอง ปลุกเสกเดี่ยวให้เมื่อวันที่ 9 ตุลาคม 2517 จนถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2518 เป็นระยะเวลานานมากถึง 9 เดือน 20 วัน จึงถือได้ว่าเป็นพระของหลวงปู่ทิมที่มีประวัติการสร้างและปลุกเสกชัดเจน มากล้นด้วยพุทธคุณ เด่นด้านเมตตามหานิยม มหาเสน่ห์ มหาอำนาจ วาสนาบารมี มีโชคลาภโภคทรัพย์ กิจการงานเจริญรุ่งเรือง เป็นที่รักและเคารพของผู้พบเห็น ทำสิ่งใดก็จักสำเร็จดังความตั้งใจ พระปิดตาองค์นี้เป็นพระที่ทันหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก หายาก น่าใช้ น่าบูชามากๆ สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ